เอาอันนี้ออก
เดี๋ยวแป๊บนึงครับรอแป๊บ
ปาณาติบาต จะ
ทำ
ให้ โสม กรรม แบบนี้ ส่งผล กว้าง ให้ สร้าง ทาน เป็น นิจ นะ เชิญครับ
อากงคะนี่เอามาถวายในศาลเจ้าค่ะ
สาธุ
สาธุครับไปครับพี่
อากงคะ ปีนี้หนูอยากได้ยอดขายเพิ่มอะอยากได้ยอดขายเพิ่มค่ะอากงเปิดร้านจำหน่ายยางรถยนต์เปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องค่ะปีนี้หนูอยากได้ยอดขายเพิ่มขึ้นค่ะ
ปี
ปีจอค่ะ
มา สร้างวิหารเหี่ยมล้อ ไหมมาไหมครับ29 มีนา
มาค่ะมาแน่นอนค่ะ
มาขออีเลย ทั้ง10 องค์ โคตรเก่ง
โคตรเก่ง
10 29 มีนานะครับมาขอพร
ค่ะขอบคุณมาก
รับครับพี่
ค่ะขอบคุณมาก
เชิญครับ
ครับ ขออากงโปรดเมตตาประทานสติปัญญา ความกล้าหาญพละกำลัง ให้กับผมนำพาครอบครัวผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทั้งปวงด้วยครับ
จะ ผ่าน ได้ ด้วย อ่านครับ
อ่าน
ยิ้มแรง
ยิ้มแรง
แรง
อันนี้
อันนี้ถวายให้ศาลเจ้าครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยวางไว้นะครับเชิญครับ
สาธุครับ
มาครับ
อากงคะแล้วก็อันนี้มาจะให้อากงเจิมค่ะ
น้ำมนต์รวดเจีย <coughs> อันนี้สุดยอด
ค่ะ
น้ำมนต์สุดยอดครับ เชิญครับ
ขอบคุณมากค่ะอากง
อากงครับเขาเอาจุกบี้มาถวายด้วยครับ บี้เหลือกน้ำ ข้าวเหนียว